บ้านเฮาให้โชค สวัสดีพี่สู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาปู่โคราช วันจันทร์ที่ 28 เมษายน 2568 มาเบิ่งผลมื้อวันศุกร์ที่ 25 กันก่อนพี่น้อง เลขบนมันออก 741 เลขล่างก็คือ 57 นี่แหละพี่น้องเนี่ย ของปู่โคราชนี่เลขวิ่งบนล่างนี่มาทั้ง 4 มาทั้ง 5 เนาะพี่น้อง มาทั้งตัวเน้น มาทั้งตัวรอง มาทั้งบน มาทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า เลขออก 41 ของปู่เป็น 40 เลขล่างออก 57 ของปู่เป็น 58 เนาะพี่น้อง บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเลขวิ่งปู่มาบนมาล่างเด้อ เลขวิ่ง เลขวิ่งมาทั้งบนทั้งล่างเด้อเนาะ เอาเฮามาตามกันต่อมื้อแลงนี่พี่น้อง 2 ทุ่มครึ่ง วันจันทร์ 28 เมษา 68 เสียงดังเวินๆ นั่นพัดลมเด้อพี่น้อง เบิ่งตัวเลขเอา เสียงพัดลมดัง มันฮ้อน ลาวปู่โคราช บนล่างวิ่งรูด บนล่างวิ่งรูด วิ่งรูดบนล่าง 3 3 กับ 4 ปู่เน้นให้ 3 นะพี่น้องเด้อ เด่น 3 รอง 4 31 41ก็มีมา ถ้าพี่น้องบ่มักก็ตัดได้เด้อพี่น้องเด้อ มันออกไปแล้วแม้41เมื่อวันศุกร์ บ่มักเขาก็ตัดได้21 32 42 มีเบิ่นพร้อมพี่น้องโอ้เลข2นะ เลข2เด้อพี่น้องเด้อ22เด้อ เลข2เด้อพี่น้องเด้อ โอ้วันนี้มีเบิ่น22 33มีเบิ่นพี่น้องมีเบิ่น22 33 43 23 32 23นี่กลับในตัวแล้วพี่น้อง มีเลขเบิ่นพร้อม22 33ส่วนตัวเน้นก็เน้นติด3นะพี่น้อง31 32แล้วก็33 43เน้นติด3หมดเลยพี่น้อง เพราะว่าเลขวิ่งปูเด่นที่3เด่นที่3เนาะพี่น้องเนาะเห็นว่าเน้นติด3หมดเลย ของปู่โคราช เอาคอยเขาคอยเขาบนเขาล่าง พี่น้องเขาแคปหน้าจอ วันจันทร์28 เมษายน 2568ลาวปู่โคราช ปู่ให้วิ่ง3กับ4เน้นที่3ส่วนจับคู่กับ31 41 21 32 42แล้วก็22ได้พี่น้อง33 43แล้วก็23บนล่างไปกลับได้พี่น้องได้บนล่างไปกลับ บนล่างไปกลับ ส่วนตัวเน้นก็เน้นติด3หมดเลยพี่น้อง31 32 33 43 23มี32 23นี่กลับเนาะพี่น้องเนาะ เอากลับตัวนำอย่าลืมบนล่างไปกลับ พี่น้องแคปหน้าจอเด้อ มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งถ้าบ่มักเข้ากับผ่านเนาะพี่น้อง ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ครับขอบพระคุณปู่โคราชหลายๆที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา ขอให้พี่น้องเฮามันๆเฮงๆปังๆกันมื้อแลงนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม